อย่าหาเล่นครับตัวนี้รีวิวกุยโม Vicario แพ็คด็อกบาครับ Vicario ร่างนี้มาในสไตล์ Offensive Goalkeeper ครับจะเป็นตัวที่ออกมาตัดบอลนะ และร่างนี้ค่าพลังที่โดดเด่นก็คือการกระโดดครับ ส่วนวิธีในการอัพของผมก็ประมาณนี้เลยครับ จะไปเพิ่มการยืนตำแหน่งและก็ปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูนะการตอบสนองต่อลูกบอล แปดสิบแปด ครับ การจับบอล แปดสิบสาม การปัดบอล แปดสิบหก ปฏิกิริยาของผู้รักษาประตู เก้าสิบเอ็ด ครับ การยืนตำแหน่ง เก้าสิบ นะ ความรู้สึกหลังจากที่เล่นตัวนี้นะผมถือว่าเป็นตัวที่แบบเซฟในระดับหนึ่งครับ แต่ก็ไม่ได้เซฟเหมือนร่างทองนะทุกคนคือสู้ร่างทองไม่ได้เลยร่างเนี้ย และสกิลติดตัวที่ให้มานี่ให้มาอันเดียวเองทุกคนโหให้มันน้อยเกินสกิลเซฟจุดโทษครับ ใครที่มีผู้รักษาประตูดีกว่านี้ก็ไม่ต้องมาเล่นตัวนี้ก็ได้ครับทุกคนแบบมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ยคือแบบ มันไม่สู้ร่างทองอะทุกคนร่างทองคือ number one ครับส่วนใครที่มีสเตเก้นหรือว่าคูตัวอะไรพวกนี้ก็ใช้ไปเถอะครับตัวนี้ไม่ต้องมาเล่นหรอกครับ และทุกคนเล่นแล้วรู้สึกไงกันบ้างก็มารีวิวให้กันฟังได้ครับตัวนี้อยากให้ผมไปรีวิวตัวไหนต่อก็ขอกันไม่ได้ครับส่วนวันนี้ก็ฝากกดใจฝากติดตามให้ผมด้วยนะ สวัสดีครับ